To my domain. Yeah. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you,
โดนแล้วโดนโดนแล้วครับ
I ain't even So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.
ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีนะนานักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม Chen คนล่าฝัน วันนี้ลุยป่ามานะครับ เข้าป่ามาเป็นบ่อร้างนะ ก็ มีเห็นมีชะโดจิบอยู่นะครับ มีปลาช่อนชะโดปลากายนะ เดี๋ยวเราไปตามชมกันครับจะมีกัดหรือเปล่าร้อน ยามเย็นแต่ยังร้อนอยู่เลย อ่ะลองชมกันนะครับ ไม่โดนนะครับ Pencil King Frog โอ้โห หมายแรกเลยนะ เอาใหม่ ครับทีเดียวหายเงียบไปเลย โดนแล้วโดนโดนครับ ดูใต้น้ำเลยบึกเลย ติดอะไรวะ มามา
วางเบ็ดมาพี่อ่ะแล้วลงมา
โอ้โหโดด ลายเลยวะตัวเนี้ย
ฮะ
ลายลายเลยวะ
ลายเลย กิปเปอร์
อยู่ที่เอว
โอ้โหไซส์โคตรสวยเลยครับ อืม อืมลายสวยครับ
เต็มปาก
เต็มปากเต็มคำครับ สุดยอด
น้องเดี๋ยวหล่นนะ
สองระวังนะ ปล่อย gripper เออ ระวังหลุด
โอ้โห
เอ้ย จะหลุดแล้ว
น้องอะไรเงี้ยน้อง
คลิปคลิปนี้
น้องคีบอะไรเงี้ยน้องคีบเป็นไหมพี่คีบปลาเอ้าโอ้โห น้อง
ก็หนีบแล้วมันหลุดอ่ะ
ต้องเอามือดัน เออ ดันไปเลยเออ
อ๋อมือดันไว้
เรียบร้อยครับหลุดพอดี
หลุดพอดีสุดยอด
มันสะ มันมัน
Pencil King Frog
เออต้องเออต้องเออมา
สะบัดอ่ะนะต้องเอานิ้วดันไว้พอมันดันปุ๊บ คลิปงางไอ้ยมันง้าง
นี่นะครับ Pencil King Frog เดี๋ยวนี้พบกัน เนี่ยจิบตัวที่สองนะครับ ตัวแรกกัดไม่โดนนะ นี่ดูไซส์ปลานะครับ ประมาณ อุ้ย สามโลกว่าๆนะครับ
สีสวยอะ
สีกำลังสวยเลยกำลังดำเลยนะครับ จิบขึ้นมาเหมือนปลาเล็กนะเบาๆ โอ้โหไซส์สวยมาก โอเค
ตามชมเข้าไป
นี่นะครับ ถือถือไปตรงนี้ก็มัน นี่นะครับ ก็ลอกที่ใช้นะครับ G-Max Chiron แล้วก็สาย พี อี นะครับ G-Max แปดบวกหนึ่งนะครับ พี อี สามนะตัวนี้ แล้วก็ สาย
นี่แหละผมก็หนีบเข้าไปงั้นแต่ไม่ได้ดันไว้ไง
ฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ G-Max นะครับ นี่นะครับ
ลายสวย
โอ้โห เร็วๆนี้พบกันเลย Pencil King Frog นานจิบมากนะครับ เพราะห่างตัวนะ แต่จิบก็กัดเลย โอเค
ใหญ่เป็ดบอกอีกทีไง
ชมตัวต่อไปครับ ไม่โดน ครับตอนนี้ก็จะมืดแล้วครับเดี๋ยวเราก็เก็บของกลับบ้าน ก็เดินลุยเข้ามาไกลเหมือนกันนะ วันนี้สายลุยครับ ก็วันนี้ก็มาเนี่ย ถือว่าผ่านนะครับ Pencil King Frog พบกันเร็วๆนี้นะครับก็ขอบคุณ รวมมาร์เกอร์ King Frog แล้วก็ G-Max โทมาน่านะครับสำหรับอุปกรณ์นะ โอเคเดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้านะครับ ก็ทริปนี้ก็พอได้สนุกนะกัดไปสองสามทีได้หนึ่งแต้มนะครับ โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะติดตามไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับโอเคบ๊ายบาย